大家好，同学们，今天我们来学汉语课跟老师 Jen สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือเจนนะคะ หรือคุณครู janjira wasuthakeeree นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆในเรื่องของ 数字 นะคะ 数字 ไปดูกันว่า 数字 คืออะไร ค่ะ 数字 หมายถึงตัวเลขนะคะ ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ ทีนี้พอพูดถึงตัวเลขเนี่ย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถนับเลขภาษาจีนได้ทุกคนนะคะ ทีนี้เราไปเรียนรู้ทีละตัวทีละตัวกันว่า องค์ประกอบการอ่าน อ่านด้วย เราไม่ต้องมีคำอ่านภาษาไทยเนี่ย เราจะอ่านได้ไหมนะคะ มาดูคำแรกกันเลยค่ะ คำแรกก็คือเลข 0 ตัวนี้นะคะ เลข 0 อ่านว่า หลิง 0 อ่านว่า หลิง นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นพยัญชนะพินอินนะคะ พินอินเอาไว้ใช้อ่านตัวอักษรภาษาจีนตรงนี้ ซึ่งพินอินเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักๆในการเรียนภาษาจีนที่เราจะต้องรู้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้พินอินเนี่ย เราจะอ่านตัวอักษรภาษาจีนยากนะคะ มันจะทำให้เราปวดหัวในการเรียนภาษาจีนมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนเข้ามาช่วยได้เยอะ แล้วก็มีพยัญชนะภาษาจีนเนี่ยมีทั้งหมดแค่ 23 ตัวนะคะ มีไม่เยอะ จำได้ง่าย แล้วหน้าตาก็เหมือนตัวอักษรภาษาอังกฤษเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณครูจะบอกเสมอ ถ้าเวลาเราเรียนภาษาจีนเนี่ย ให้เราทิ้งภาษาอังกฤษไปให้หมดก่อน เพราะว่าถึงแม้ว่าหน้าตามันจะเหมือนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ แต่เวลาอ่านอ่านไม่เหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยพยัญชนะนะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนตัว L เลย ตัวนี้อ่านว่าเลอนะคะ ในภาษาจีนอ่านว่าเลอ เลอบวกสระ ข้างหลังเนี่ยเป็นสระทั้งหมดเลย เลอบวกสระอิงนะคะ ส่วนจุดๆข้างบนตรงนี้เป็นวรรณยุกต์นะคะ มีวรรณยุกต์เหมือนภาษาไทยเลยนะคะ เป็นวรรณยุกต์เสียงที่สองนะคะ หลักรวมกันแล้วเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสะกดได้ว่า เลอบวกสระอิง เลออิง ลิง วรรณยุกต์เสียงที่สองอ่านว่าหลิงนะคะ เพราะฉะนั้นเลข 0 อ่านว่าหลิงนะคะ หลิงที่แปลว่าศูนย์นะคะ ทีนี้เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนรอบนึงนะคะ หลิง หลิง แปลว่า เก่งมากเลยค่ะ หลิง แปลว่า 0 นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูเลข 1 ค่ะ เลข 1 อ่านว่า อี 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 แปลว่า 1 ค่ะ ต่อไป เออ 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 แปลว่า เก่งมากเลยค่ะ เออ แปลว่า 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ซาน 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 แปลว่า 3 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ซื่อ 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 แปลว่าเลข 4 นะคะ ต่อไปค่ะ อู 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 แปลว่าเลข 5 เก่งมากเลยค่ะ ลิ่ว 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 แปลว่าเลข 6 นะคะ ต่อไปค่ะ ชี ชี แปลว่าเลข 7 นั่นเองนะคะ ปา ปา เลข 8 นะคะ ต่อไปค่ะ จิ๋ว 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 แปลว่าเลข 9 นั่นเองนะคะ ต่อไปเลขสุดท้ายนะคะ เลข 10 นะคะ เลข 10 อ่านว่า ฉือ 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 แปลว่าเลข 10 ค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆดูวิดีโอของคุณครูจบแล้วนะคะ ให้เด็กๆลองอ่านออกเสียงนะคะ เลข 1 ถึงเลข 10 นะคะ ให้ตัวเองฟังก็ได้ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ พี่หรือน้องฟังก็ได้นะคะ 1 ถึง 10 อย่าลืมนะคะ ทบทวนด้วยนะคะ หลังจากที่เรียนกับคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดที่เด็กๆจะต้องทำกันนะคะ ซึ่งใบงานอันนี้เนี่ยคุณครูได้แจกไปให้เด็กๆแล้วนะคะ วิธีการก็คือให้เด็กๆนับจำนวนของสัตว์แต่ละชนิดที่คุณครูกำหนดให้นะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้ให้ตัวอย่างไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นับว่าจำนวนสมมติจำนวน ปลาหมึกตรงนี้นะคะ ปลาหมึกหรือแมงกะพรุนไม่แน่ใจนะคะแมงกะพรุนนะคะ นับดูว่าในรูปภาพเนี่ยมีกี่ตัวนะคะ พอนับได้แล้วเด็กๆก็นำมาเขียนคำตอบในช่องข้างหลังตรงนี้นะคะ โดยเขียนเป็นตัวอักษรภาษาจีนนะคะ แล้วก็ตัวเลขอาราบิกเหมือนตัวอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ระบายสีให้สวยงาม จากนั้นสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือ เขียนชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ ชื่อนามสกุล ชั้นป.2 ทับอะไร เลขที่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กๆยังไม่รู้ว่าเด็กๆเลขที่เท่าไหร่ก็เว้นไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้เว้นไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเด็กๆทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้เก็บใส่แฟ้มนะคะ แล้วเอามาส่งในวันเปิดภาคเรียนปกติพร้อมกันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากถึงเด็กๆนะคะ อยู่บ้านให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ไม่จำเป็นเราก็อย่าเพิ่งออกไปในสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการที่เราจะติดเชื้อนะคะ ถ้าจำเป็นจริงๆ พอเราออกไปข้างนอกมาแล้วกลับถึงบ้านก็ให้รีบล้างมือนะคะ หรือออกไปข้างนอกก็ใส่แมสด้วยนะคะ ฝากถึงเด็กๆให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่า 再见。